ปัญหาในการวิจัยคืออะไรรู้ไหม โรงเรียนในประเทศไทยเป็นอันดับ2ของความรุนแรงของโลกที่เด็กถูกกลั่นแกล้งแล้วก็ถูกรังแก ตัวเลขตัวนี้เป็นเมื่อปี 62 ถามพี่ปูน่ากลัวจริงเนาะพี่ก็เป็นหนึ่งคนที่โดนแกล้งในโรงเรียนตั้งแต่อยู่ประถมแล้วค่ะ เห็นเราตัวเล็กนึกว่าเราไม่มีทางโต้กลับเพื่อนพี่มันใช้ยังไง มันชอบเอากระจกอะแล้วติดไว้ที่รองเท้านักเรียนของผู้ชายอะแล้วก็เอามายืนใกล้ๆเราแล้วก็เอาเท้าส่องแล้วก็ยืนดูว่าเราใส่กางเกงในสีอะไรแล้วก็บูลลี่เราว่าวันนี้ใส่กางเกงในสีดำวันนี้ใส่กางเกงในสีแดงงี้วิธีการพี่ปูคือมึงแกล้งมากูแกล้งกลับพี่ก็ปีนไปเอาหมามุ้ยที่อยู่ฝั่งตรงข้ามตอนนั้นพี่เรียนโรงเรียนอนุบาลสุพรรณเห็นพี่เล็กๆอย่างเงี้ยพี่ปีนข้ามกำแพงไปเอาหมามุ้ยมาแล้วพี่ก็เอาหมามุ้ยอะค่อยๆขูดแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็เอาถุงเนี่ยไปปาใส่เพื่อนที่มันแกล้งพี่ และเป็นไงมะคันคะเยอทั้งตัว แต่เด็กคนอื่นอ่ะเขาไม่ได้นิสัยแบบนี้แบบพี่ปูพี่ปูบอกฉันไม่สนฉันไม่กลัวพี่เป็นมาเฟียในโรงเรียนจะเห็นฉันตัวเล็กอย่าหวังจะมาแกล้งฉันแล้วพี่เป็นหัวหน้าแก๊งของเพื่อนที่เป็นผู้ชายเพื่อนพี่ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นรอสอกันหลายคนนะคะพี่มีเพื่อนผู้ชายตามอยู่ 3-4 คนนั้นพี่ก็เลยรู้สึกว่าการที่ถ้าเราเป็นนักเรียนแล้วเรามีคุณครูที่เป็นจิตสังคมกล้าที่จะยืนหยัดขึ้นมาว่าอันนี้คือพฤติกรรมที่ไม่ถูกเพราะส่วนใหญ่คนที่มีพฤติกรรมรุนแรงเนี่ยจะเป็นพวกลูกมาเฟียหรือลูกคนที่เป็นใหญ่ ในโซนพื้นที่นั่นแหละพี่เจอเหมือนกันไอ้เพื่อนที่แกล้งเนี่ยมันเป็นลูกในอำเภอมันเป็นลูกตำรวจ ของพี่อ่ะคุณพ่อเป็นแค่ข้าราชการธรรมดาธรรมดาเลยค่ะไม่ได้มีอะไรแต่ไม่รู้ว่าเบื้องหลังคุณย่าฉันคือมาเฟียของกรมทางหลวงในจังหวัดสุพรรณบุรีแต่โอเคเห็นว่าพ่อฉันธรรมดาธรรมดาแต่มึงไม่รู้จักกูซะแล้วคิดผิดแล้วที่มาแกล้งพี่อันไม่ได้มีคนแบบพี่เสมอไปงานวิจัยตัวนี้เขาศึกษาในเรื่องของอำนาจในการทำนายปัจจัยทางจิตแล้วก็ทางจิตสังคมที่มีบทบาทในการส่งเสริมลดพฤติกรรมความรุนแรงของเด็กเขาศึกษาคุณครูนะคะอีกอันนึงดูเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างจิตแล้วก็ทางสังคมเพื่อดูบทบาทของคุณครูในการส่งเสริมพฤติกรรมที่ไม่รุนแรงของเด็กนะคะแล้วทฤษฎีที่เขาใช้ส่วนใหญ่ก็คือ1ก็คือบทบาทของครูเนี่ยเขาใช้ความเป็นผู้นำ2ก็คือว่าเป็นครูที่มีความตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่ามันสามารถเกิดความรุนแรงกับเด็กได้อีกอันหนึ่งก็คือเป็นคุณครูที่มีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเด็กผู้ปกครองผู้บริหารข้อที่4ก็คือว่าคุณครูคนนี้จะต้องมีศักยภาพหมายความว่าแม้พี่ปูจะเป็นครูที่ตัวเล็กๆแต่พี่ปูมีศักยภาพของความเป็นผู้นำอีกอันนึงคือระบบในการรายงานว่าในโรงเรียนเนี่ยมีระบบพวกนี้ไหม แล้วก็มีการเก็บฐานข้อมูล มีการปรับปรุงฐานข้อมูลไหม มีบทลงโทษอย่างไง ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นบทบาทของคุณครู ซึ่งในงานวิจัยตัวนี้เขาก็เอามาปรับใช้ แล้วก็มีทฤษฎีของยูเนสโกอีก พี่ปูว่างานตัววิจัยตัวนี้ก็น่าสนใจ แล้วเวลาเขาศึกษาเนี่ยเขาดูในฝั่งของจิต ที่เป็นตัวตน กับจิตที่เป็นเพื่อสังคม นะคะของคุณครู แล้วก็ดูบทบาทของครูว่า เอ๊ะ ครูมีความเข้าอกเข้าใจนักเรียนไหม มีความเห็นอกเห็นใจไหม ครูมีความเป็นผู้นำไหม ครูกล้าที่จะยืนหยัดกับนักเรียนที่ถูกรังแก แม้จะต้องสู้กับนักเรียนที่เป็นลูกของมาเฟียหรือผู้ที่มีอิทธิพล สำหรับพี่ปูเหรอคะ ถ้ามาเป็นลูกศิษย์พี่พี่ไม่เคยกลัว เพราะว่าตอนพี่เป็นอาจารย์อยู่สวนนันน่ะ ลูกศิษย์พี่มีปัญหากับอาจารย์ เพราะว่ามันเป็น ลูกศิษย์เหมือนดูใน control เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาด้วย ก็กล้าที่จะ ยืนหยัดเพื่อสู้กับเด็กนะคะอันไม่กลัวค่ะ จิตวิญญาณความเป็นอาจารย์สูงมาก มีโซเชียลเขาเรียกว่ามีการสนับสนุนทางสังคม มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้บริหาร จริงๆทั้งหมดทั้งมวลนี้พี่ปูบอกเลยว่ากลยุทธ์หนึ่งที่คุณครูจะต้องมีและบทบาทสำคัญคือเป็นนักเจรจาต่อรองได้อีกนะคะ อันนี้เป็นบทบาทสำคัญที่พี่ปูใช้แล้วได้ผลเสมอนะคะ ทีนี้งานวิจัยตัวนี้เขาสัมภาษณ์อาจารย์ คุณครูในโรงเรียนมัธยม400 คน แล้วก็มาวิเคราะห์เป็นสถิติธรรมดา x bar SD แล้วก็ทดสอบสมมติฐานด้วยใช้ multiple regression นะคะ นี่เดี๋ยวไปดูผลการวิจัยกันค่ะ ผลการวิจัยจริงๆ ถ้าพี่ปูอ่านแล้วมันก็เหมือนกับที่พี่พูดไปตอนแรก แต่ว่าในงานวิจัยตัวนี้มันมีจุดเด่นตรงที่ว่า คือคุณครูส่วนใหญ่ที่เราเจอที่เป็น TikToker เป็น YouTuber หรือว่าเป็น อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลาย ส่วนใหญ่จะเป็น LGBTQ ซะเป็นส่วนใหญ่นะ เพราะว่าคนกลุ่มนี้คือกล้าแสดงออก มีความคิดสร้างสรรค์ มีความเป็นผู้นำ แล้วกล้าที่จะยืนหยัด เพราะอะไรรู้ป่ะ คุณครูโดนมาก่อน ก่อนที่เขาจะ strong ในมุมเนี้ย ที่พี่ปูชอบตรงนี้คือ เหมือนอย่างพี่ปูจะถามว่าทำไมพี่ strong กูโดนมาก่อน กูโดนมาอย่างหนักหน่วง โดนในระดับเพื่อน ไม่เอา เพราะว่าเป็นที่รักของครู ช่วยงานคุณครู แล้วโดนเพื่อนหมั่นไส้ เพื่อนแกล้งทั้งห้องไม่คุยด้วยกันทั้งห้อง ตอนไปเรียนป.โทก็โดนมาอย่างนี้เหมือนกัน เพื่อนทั้งห้องไม่คุยด้วย เป็นเรื่องปกติ พี่เจอมา เพื่อนไม่คุยกับกู มึงไม่คุย กูก็ไม่ได้อยากคุยกับมึง เพราะกูมีตัวเองเป็นเพื่อน คุยคนเดียวก็ได้ แล้วคุยกับคุณครูก็ได้ คุยกับใครก็ได้ เพราะเป็นที่รักของครู แต่เป็นที่เกลียดของพวกมึง เรื่องของมึง เพราะกูไม่ได้อยากคบมึง อันนี้ในมุมพี่ปู คือโดนบูลลี่มาก่อน โดนทำร้ายมาก่อน โดนจนรู้สึกว่า ลองมาสิ มาสิ แล้วเดี๋ยวเจอดี ฉะนั้นมันก็เลยสามารถที่จะปกป้องนักเรียนที่อยู่ใน control ได้ ก็เลยทำให้นักเรียนกลุ่มที่มีอาจารย์สาย strong เนี่ย ยิ่งเป็น LGBTQ โห ฝันเถอะจะบูลลี่เขาได้เพราะ inner เขาเกินร้อยความเป็นครูจิตวิญญาณของความเป็นผู้นำกลยุทธ์ในการแก้ปัญหาความเป็นสาวสังคมความเป็นคนของสังคมเนี่ยทำให้การแก้ปัญหาอะไรก็แก้ได้แล้วที่สำคัญคือเขามีสื่ออยู่ในมืออย่าลืมว่าส่วนใหญ่คุณครูกลุ่ม LGBTQ เนี่ยดังใน TikTok พี่ยังเจอเลยล่าสุดดู TikTok มีเด็กมาแซวเหมือน cover ครูครูเดินผ่านผู้บริหารเดินผ่านครูก็จะอ๋อนักเรียนอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้โอ้ยนักเรียนต้องเรียนแบบนี้แบบนี้คือเป็นเหมือนนางฟ้าพอผู้บริหารเดินไป เด็กมัน cover มาในระดับคุณอย่านะตอนนี้กลายเป็นว่ากลับกันแล้วนะเด็กสามารถที่จะมาบูลลี่ครูก็ได้นะคะฉะนั้นถ้าคิดจะทำอะไรไม่ดีกับเด็กในปัจจุบันขอให้คิดให้ดีก่อนนะคะเพราะว่าทุกๆคนมีมือถือทุกๆคนมีช่องทีวีเป็นของตนเองมี Facebook มี IG มี TikTok ฉะนั้นอย่าลืม สื่ออยู่ในมือคุณไม่สามารถที่จะทำอะไรใครก็ได้ตามอำเภอใจอย่าคิดที่จะแกล้งใครเพราะคุณนั่นแหละจะโดนแกล้งกลับนี่นะคะคือผลลัพธ์จากงานวิจัยตัวนี้โอ้ดีมากเลยพี่ปูบอกเลยถ้าอยากได้วิธีเล่าแบบเด็ดๆมันๆโดนๆเนี่ยก็ตามพี่ในช่อง YouTube นะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย